ขบวนรถสินค้าตองเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กำลังวิ่งผ่านสถานีบ้านโป่ง ออกมาช้านะครับ แล้วก็โดนกักให้พวกรถโดยสารแซงหน้าไปก่อนนะครับ มาค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับวันนี้ มีรถสินค้าห้อยท้ายมาด้วยฮะ ขอขอไปนะมีหัวรถจักรห้อยท้ายมาด้วย เป็นรถจักรอัสตอมฮะ มายาวทีเดียวฮะ อัสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสี่ห้านะครับ ฝากพ่วงท้ายมาด้วย